บ่าวไก่
หยัง
ไปไส
ย่างไปเล่นข้างล่างนี่
ไปซื้อส้มเขียวหวานมากินแน่ตลาดนัด
ส้มเขียวหวานอยู่ตลาดนัด
แม่น
เอาจักบาทล่ะ
เอามาจักโล 2 โลก็ได้
มีบ่เนาะเนาะ
ส้มเขียวหวานเด้อ ฟ้าวไปฟ้าวมาไปเลาะอีกล่ะ
เอา มาแล้ว
มาแล้วจ้ะ ได้บ่ส้มเขียวหวานน่ะ
บ่ บ่ได้แล้วส้มเขียวหวาน
เอามาหยังบักสีดาเนี่ย
เอา ข้อยไปเบิ่งแล้วส้มเขียวหวานน่ะ มันบ่มี มันมีแต่หน่วยสีส้ม หน่วยสีเขียวมันบ่มี ข้อยย้านมันส้ม ข้อยก็เลยเอาบ่เอามา เข้าใจบ่ โอ้ เนี่ย มันค่อยหวานนี่ นี่
มันหน่วยสีส้ม
มันหน่วยสีส้ม มันบ่เขียว
เลยบ่เอามา
เออ แล้วเจ้าสั่งหยังซั่น
ส้มเขียวหวาน
เออ มันบ่เขียว เนี่ย อันเนี้ยมันเขียวนี่ เห็นบ่นี่ มันสิหวานเด้นี่ ข้อยว่า
โอ้ย เอ้า บ่าวไก่ เจ้าคือปึกแท้ บอกให้ไปซื้อส้มเขียวหวานได้บักสีดา โอ้ย มันหน่วยสีเขียวมันเลยสิหวานบ่ติ มาปึกแท้เนาะ มาปึกคักปึกแน่แท้เนาะ หัวล้านบ่พอปึกอีก ห่าเอ้ย